อันนี้ครับ เดี๋ยวเรา จะมาดูกันนะครับว่า JUPITER JP-D5 Super ต่อ ATS นะครับผมจะต่อ แล้วมันทำงานยังไงนะครับผม อันนี้เบรกเกอร์เรา on ไว้นะครับผม อันนี้เป็นสายที่ต่อเข้ากับตู้ ATS ของเรานะครับผม เสร็จแล้วอันนี้
ถ้าระบบ ATS ต้อง off ไว้ตลอด
<coughs> ฮะแล้วก็ตัวปลั๊กตัวนี้นะครับก็จะต่อเข้ากับเครื่อง นะครับผมผมไล่สาย อย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือ ต่อเข้ากับตัว generate power ตัวนี้นะครับผม generator power ส่วนอันนี้ก็คือต่อเข้ากับไฟบ้าน นะครับผมต่อเข้ากับไฟบ้าน นะครับผมเดี๋ยวเราจะจำลองการใช้งานให้ดูนะครับผมว่ามันทำงานยังไงนะครับผมแต่ที่สำคัญคือถ้าเป็นระบบ ATS แล้วตัวกุญแจนี้ต้อง off ไว้นะครับผม หรือถอดออกเลยก็ได้นะครับผมไม่ต้องใช้งาน
อยู่ที่ off
นะครับผมเพราะว่าถ้า on เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแบตมันจะไหลเข้าไปรอที่คอยนะครับผมแล้วจะทำให้แบตหมดแล้วจะพอถึงเวลาใช้งานจริงจะสตาร์ทไม่ได้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะดูนะครับผมอันนี้คือเราจำลองการใช้งานนะครับผมอันนี้คือปลั๊ก นะครับผม ที่เราต่อเข้ากับไฟบ้าน นะครับผมอันนี้เพิ่มเราต่อปั๊บ นะครับผมตัวที่ตู้ ATS นะครับผม ก็จะต้อง on ไว้ที่ auto นะครับผมก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้ นะครับผม นะฮะ เสร็จแล้ว พอเรา สตาร์ทก็คือนี่เปิดไฟอยู่ไฟมีไฟเลี้ยงเข้าตู้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วพอ เราไฟดับปั๊บ นะครับนับ1 2 3 4 5นะครับผม5 วิก็เครื่องก็จะทำงานนะฮะอันนี้กุญแจอยู่นี่นะครับผมกุญแจ นะครับผมเครื่องจะทำงานเอง นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าปลั๊กตัวเนี้ยมันจะมาออกที่ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาหัวปลั๊กตัวนี้ที่แถมมาให้กับเครื่องนะครับผมต่อเข้ากับปลั๊กสามตาหรือจะต่อเข้ากับอุปกรณ์ก็ทำได้เลยนะครับผม นะครับผม เสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวพอไฟมา ปั๊บนี่ไฟมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับผมประมาณ15 วิ ก็จะดับ นะครับผมก็จะทำงานปกติ นะครับผม สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้นานๆนะครับผมเดือนหนึ่งยังไม่มีการใช้งานควรจะสตาร์ทเครื่อง warm เครื่องสัก 15-30 นาที นะฮะเพื่อที่จะชาร์จเข้าแบตนะครับผมขอบคุณครับ